วันนี้นะครับผมวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับเนาะก่อนวันนี้มันเป็นวันชาติรัฐฉานนะครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือดอยไตแลงนะครับเดินทางกลับมาแห่งหนึ่งครั้ง กล้องสวิงหน่อยตามผมมาตามผมมา ผมเจอพ่อรูปหล่อคนหนึ่งมายืนรออยู่แต่กี้สัมภาษณ์ไปละเดี๋ยวเราดูคลิป อ่ะกลับเข้ากล้องเหมือนเดิม ปีนี้นะครับเจ็ดสิบเก้าปีใหญ่มากผมขออู้เมืองเนอะ ก็ เจ้านะครับเจ้ายอดศึกอ่าคือการที่ผมเดินทางเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยผมได้รับการประสานงานจากทางเจ้าไปแหละเรื่องของเรื่องก็เลยได้นี่มานะครับมาในนามของแขกสื่อนะครับเนาะบอกว่า ขอให้พี่ต้อมเดินทางเข้ามาทำคลิปหน่อยนะครับเนาะก็ยินดีนะครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ทางฝั่งนี้นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆของผมที่อยู่ทางฝั่งนู้นนะครับทำการประสานงานนะครับเพราะว่าจะเป็นทางด่านทางบัตรเอกสารหลายๆอย่างที่พักขอบคุณมากครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเพิ่มก็จะมีการแสดงยุทธวิธีนะครับทางทหารตัวแล้วก็จะมีการแสดงอะไรอย่างมากมายนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่ผมอยากให้พี่น้องได้ดูคือทุกๆครั้งที่ผมมาดอยไตแลงเนี่ยผมจะให้พี่น้องมาดูอัน เหล่าบรรดาสาวๆของเปิ้ลตี้เปิ้ลตี้เปิ้ลใส่ชุด นี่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 ก็ใส่ชุดแบบนี้ครับ
เออ
ชุดเป็นงามนะแต่กี้ขออนุญาตไปจับผ้าไปกำแล้วนะครับ แล้วก็ เท่าที่เราเดินดูมาเนี่ย คนตัวใหญ่จะมาให้มีก็จะเป็นคนตัวเล็กๆแบบนี้ครับหุ่นเพียวๆงามๆแบบนี้ครับ บรรยากาศนะเห็นไหม รอบๆนะครับด้านล่างก็จะเป็นผาจำลองนะครับหนุ่นเนี่ย ผาจำลองก็ น่าจะเป็นทางช่วยของทางคอมโมโดเพื่อนนะครับอ่าทำการแสดงนะครับหนายุทธวิธีของเปิ้ล ก็ถือว่าปีนี้ยิ่งใหญ่นะครับปีนี้ยิ่งใหญ่มาก อ่ะตามมา เดินทางเข้ามาเนี่ย ดีโอดีใจนะครับว่าเจอเหล่าบรรดา เอฟ ซี เฮาเยอะมากนะครับเจอเหล่าบรรดาน้องๆเยอะมากเจอเหล่าบรรดาอินฟูเยอะมากนะครับตะกี้ก็เจออ่าทัวร์กับกาบนะครับตาบาสตาบาสก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับก็ค่อยๆแพลมาเห็นภาพชัดเนาะ นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของวันชาติรัฐฉาน นะครับเดินทางกลับมาทำ คลิปวิดีโอ อีกหนึ่งครั้งครับ นะครับยิ่งใหญ่มากเลย เป็นขบวนนะครับผม โชว์แสนยานุภาพนะครับ ซึ่งจะทำแบบนี้นะครับประจำทุกปีนะครับสำหรับ วันชาตินะครับ ปีนี้คนเยอะนะครับเยอะเยอะมาก ที่หลับที่นอนนี่พอจะมมีเลยอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าทางบ้านเรานี่น่าจะไม่ได้ประจำการแล้วนะ <laughs> สมัยก่อนนี่แหมอาวุธประจำกายนี่คอกัน คอ แต่เรานี่คอ ปืนเล็กอย่างเดียวผมขอเออย่างเดียวเบา อ่ะมาดู อ่ะเรามาดูพลแตนะครับ พลแตร มาแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับผมที่ไปประกับเนาะเพราะว่า ตอนนี้นะครับเราผมอยู่หน้าเวทีนะครับซึ่งตอนนี้ พิธีสวนสนามนะครับแล้วก็ ทำการ ยุทธวิธีทางทหารนะครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับก็ถือว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันชาติอาราฉานนะครับซึ่งอยู่ที่ดอยไตแลงนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็การเดินทางเข้ามาในครั้งนี้ก็ได้รับประสานงานจากทางผู้ใหญ่นะครับเนาะ ให้ผมเข้ามานะครับแบบทางการหน่อยก็ขอบคุณมากนะครับได้นี่มา ติดตามรับชมดูนะครับปีหน้านะครับเนาะมาดูสลับปีนี้พี่น้องเฮาท่านใดบ่ได้มาพอนะครับว่า การสวนสนามนะครับหรือว่าอะไรอย่างหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับก็ติดตามปีหน้าแต่ผมก็จะเอาคลิปวิดีโอเนี่ย ถ่ายเก็บไว้ให้กับพี่น้องได้ดูนะครับ ขอกล้องซูมมาใกล้ๆผม นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ พี่น้องเปิ้ลก็จะใส่ชุดของเปิ้ลนะครับงามคือในตัวผมเนี่ยผมว่างาม นะครับ ยิ่งเป็นแบบ สาวๆน้อยๆอ่ะจะเปิดใส่เสื้อสีแดงสีเขียวสีอะไรอย่างมองว่ามันลายแบบนี้ครับ ก็จะใส่แบบนี้ คือถ้าเราเดินทางไปสปป ชุดเปิ้ลคือมันคล้ายๆกันนะแต่ว่าในสปปชุดเปิ้ลก็จะเป็นอย่างหนึ่งเนาะ อ่าชุดตั้งนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่ง แต่โค้งหน้าเป็นงามเนอะโค้งหน้าคนนี้ โอเคนะครับรู้สึกว่ามีสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับอ่าได้ได้ยินมาแต่ว่าก็บอกว่า ใช่มีสำนักข่าวรอยเตอร์ประมาณตัวน่าจะอยู่ตรงบนพูดนะครับ ส่วนเรา แว่ๆไปมาอยู่ตามต้นถุงเตาละ ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวปีนี้ อ่ะ จะประมาณนี้ครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ดอยไตแลงนะครับ เออขอเปรียบเป็นช่างภาพจากเพจที่ไหนครับ
จากเพจวันนี้ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ
วันนี้ที่แม่ฮ่องสอนเดี๋ยวเราบรรดาพี่น้องนะครับใครอยู่ที่หูก็มารอพอเนอะ
กูอยู่ในเนี้ยหน้าขนาดเป็นปันนะสู่เขา
แม่แล้วก็คัดคัดไอ้เสื้อแดงๆเลยเนอะ
เออไอเสื้อแดงนี่ได้ไปสี่รูปนะสู
อ่าขอบคุณครับจากเพจต้อมกระชายด๊ำครับผมยินดีครับพี่
ยินดีเจ้า
ก็ เจอพี่น้อง